คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเขากรีดยางนะครับ ทุกคน จะมาดูข้างบ้านเขากรีดยางครับเผื่อได้ลองมั่ง เผื่อได้ลองกรีดมั่งทุกคน นี่นี่ทุกคนดูนี่เขา กรีดไว้แล้วนี่ทุกคนนี่ โอ้น้ำ เต็มถ้วยเลยเนี่ยเกือบเต็มแล้วเนี่ยนี่เขากรีดไว้แล้วครับทุกคนดูนี่ เกือบเต็มถ้วยแล้ว กรีดถึงไหนแล้ววะ นู่นคนกรีดอยู่นู่นทุกคน นี่นี่นี่ดูคนดูเขากรีดไว้นี่ อันนี้มันนี่มันไม่ออกเลยเนี่ย โอ้ยุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ทุกคนดู โอ้เนี่ยเต็มถ้วยแล้วเนี่ย อ้าวนี่ยังไม่เต็ม
ไปหลังบ้านนู่น ไป
กรีดไหนกรีดนู่นเหรอ
เป็นนกเข้าบ้าน
นี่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 เกือบเต็มแล้วเนี่ย
ได้ยินไหมได้ยินไหมลูก
เกือบเต็มแล้วเนี่ยเกือบเต็มแล้วนู่นคนคนกรีดครับทุกคนนู่นคนกรีดเดินไปแล้ว เนี่ยเนี่ยเกือบเต็มแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ย วันนี้เกือบตมโอ้เหยียบหยดดีด้วยเนี่ย
ไฟเปิดดู
เป็นทำไมอ่ะ
ไปเลยยุงกัดไปเข้าบ้าน
ไปเดี๋ยวไปดูเขากรีดกันทุกคนเดี๋ยวไปดูเขากรีดกัน
เอาไหมเอาไหม
นี่นี่ทุกคนดูนะครับดูคนกรีดครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่ทัน เดี๋ยวมองด้านนี้ นี่ นี่นี่ดูการกรีดนี่ เออมันก็ไม่มันก็ดูไม่ยากนะ
เออเอาละกินไหม
เอาไหลแล้วเนี่ย
เอกกินไหม
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนดูดูตัวอย่างก่อน
ลอง ลองกินดู
เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน <laughs> จะเป็นเปล่าวะ
ทำไมจะไม่เป็น
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมเอาอีกต้นอีกต้นหนึ่ง ไปรออีกต้นหนึ่งเดี๋ยวได้ลองมั่งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวได้ลองมั่ง
นี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปเรียนไหนเพราะว่า
ไหนกินกินกินขนาดไหนกินระยะขนาดไหน
นี่แหละ
โอ้ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องหนามาก
อืม เอาเอาเอาเดี๋ยวผมลองมั่งทุกคนทีนี้ <laughs> เดี๋ยวลองมั่ง <laughs> ไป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 ดูต้นอื่นก่อน ไปดูต้นอื่นก่อนดูต้นอื่นก่อน
นี่เอา
เอาแล้วจะทำของเขาเสียเปล่าวะเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใครจะเป็นแบบนี้ นี่
<laughs> เอาละ มาเดี๋ยวลองต้นนี้แล้วทุกคน
เดี๋ยวลอกก่อน
ฮะ
ลอกออก คือจะได้นั่นนะ
มาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวถือถือกล้องให้หน่อย
เนี่ยเนี่ย เอาลงแค่นี้พอ
ไหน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 ขนาดไหน
เนี่ย เนี่ยขนาดเนี้ยแล้วลากมาลากแอบแอบมา
ไหนไหนดูหน่อย อ๋อเอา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 เดี๋ยวถือกล้องให้หน่อย เอาถือกล้องนี้มองมองมองจอตรงนี้
มาได้นะ
มา
ย่อทางไหนเอง
มองเห็นไหมมองดูจอดูจอมองเห็นไหมถอยไปอีก
เออ
เห็นปะ
เออเห็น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 
เห็นคนปะ <laughs> นี่คุณครั้งแรกในชีวิตนะครับ <laughs> สำหรับการกรีดยางนะครับ คนอื่นอาจจะมองว่าง่ายนะครับแต่สำหรับสำหรับผมครั้งแรกนะครับเอาไหนแล้ววะ
นั่นแหละ
ไหนเข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหม โหมันจะทำเขาเสียบอกว่าเนี่ย
ไม่เสีย ลาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปะ
ได้
ได้ไหม
เธอไปทางโน้น
เฮ้ย
น้องแอบแอบต้นมาเนี่ย เออเออนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องกล้องมองเห็นป่ะ
เห็น
โอ้โหมันมันไม่ง่ายนะ โอ้เดี๋ยวเขา
เออลากลาก
ยาวเลยใช่ไหมอ่ะทำไมมันหลุดนะ
ลากยาวเลย
ทำไมมันหลุดนะ
ลาก เอามือประคองอีกอันนึงอะประคอง
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย โอ้ยครั้งแรกในชีวิตนะทุกคน
เออนี่เนี่ย
ได้ไหมเนี่ยมันมันเป็นเป็นแบบนี้
ได้อยู่
มันยังไม่ได้นะ
เออให้มันเสมอกันแค่นั้น
โอ้เนี่ยครั้งแรกในชีวิตทุกคน ครั้งแรกในชีวิตครับดูรอยกรีด ยังไม่น่าจะผ่าน อ่ะ โอเค
ได้อยู่
อ่ะได้อยู่ไหมเอาเอาต้นเดียวพอแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวเขาเสียเอาเอาเอาเถอะ
เออ
เดี๋ยวเขาเสีย เอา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 ไป อ่ะเดี๋ยวลองอีกทักอันลองอีกทักอัน อ่ะมองที่กล้องกันแหละอ่ะ มองเห็นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นคนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เห็นไหม
ใกล้ๆหน่อย มันเหมือนก็ไม่นั่นอะเอก
ไม่เป็นไรโอ้โหโอ้ได้ปะวะเฮ้ยได้ปะวะ
ได้อยู่ลากไปลากไป
ยาวเลยใช่ไหม
เออลากไปลากไปถึงตรงนั้นน่ะเออ
ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ
ได้
โอ้โห
เนี่ย
สองครั้ง
เออ
แต่มือยังไม่นิ่งนะ
มันยังไม่นั่นอ่ะพอถนัดพอเราถนัดเดี๋ยวมันก็เป็น
ฮะ เออเดี๋ยวลองอีกอันลองอีกอัน ตามมาตามมาตามมานี่
ถนัดมันก็เป็น
ตามมานี่ทำมานี่อันนี้ได้เลยใช่ไหมกรีดได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวลอกนี่ให้เพราะว่าเอก เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ยางมันติด
เอาลอกก่อนเอาลอกก่อน
ไม่งั้นเอกมองไม่เห็นไง เดี๋ยวมันไม่รู้ว่าเข้าลึกไม่ลึกไง
ครั้งแรกในชีวิตทุกคน ลองกรีดยางครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลอะมือด้วย
เพื่อไม่มีงานทำกรีดยาง ไม่เป็นไรจับได้อยู่จับจับนอกได้ไม่เป็นไรจับด้ามมัน
เดี๋ยวมันเลอะ
เอาแล้วครับ
น้องหลบ
ลองอีกสักต้นเอาให้กล้องให้ตรงทางนี้กล้องมาทางนี้อ่าเอาแล้วมันจิกอันแรกยังไงอ่ะจิกนี้เลยเหรอ
เออเออนั่นแหละ
เอาบอกหน่อยเลย
นั่นแหละ
โอ้ย นี่ได้เลยใช่ไหม
มันไม่ชัดว่ะเอกทำไมไม่ชัด
ไม่เป็นไร มองไม่เห็นเหรอ
เออ
อ่านี่อ่ะกดเอาเห็นยัง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าเอาบอกวิธีด้วยนะ
เออเออลาก
ดึงเลยใช่ไหม
เออลากฮะ
โอ้โห
ให้มือมันนิ่ง
เอ้ยจะกินเล็กกินใหญ่แล้วมั่วไปแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละลากไปลากไป
ได้ไหมเนี่ยมันหนาไปหรือบางไป
นั่นแหละลากไป ลากไป
เฮ้ยทำไมมันไม่กินข้างในวะ
เออลาก
เจี๊ยของเขาพังหมด
ไม่ฟังไม่ฟัง เอาดึงนั่นออกดิ
เฮ้ย ฮะ
จับดึงเลย
มันยังไงอะ
จับดึงออกเลยเออแค่นั้นแหละไหลแล้วนะเห็นไหม เห็นไหม
โอ้ยแล้วแบบนี้ก็ พอพอพอก่อนพอก่อนพอก่อน
เนี่ยมันออกแล้ว
พอก่อนพอก่อน เอา พอก่อน
เนี่ยมันได้แล้ว
เออพอพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่
ค่อยๆใครจะเป็นตั้งแต่เกิด ว่าใครจะเป็นตั้งแต่เกิด
ค่อยๆฝึกเอาค่อยๆฝึกเอาทุกคน พอได้อยู่พอได้อยู่ เอาพี่นกนี่มันไอ้นี่มันหลุดเลยเนี่ยไม่เอาไอ้นี่ยางลงร่องมันเนี่ยพี่นก นี่มาดูนี่ นี่นี่มันหกออกข้างหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อ๋อตรง
ลอกมันออกก่อน
มันติดเนี่ย
อ่าไป เดี๋ยวต่อกันอีก <laughs> ให้ถนัด
อืมเอาเอาตอกเลย
ต้องต่อลิ้นใหม่
ตอกริมมันใช่ไหม
อืม
โอ้ขั้นตอนเยอะแยะเลยนะ โอ้เอาตัวเล็กงอแงแล้ว <laughs> เออเว้ยมัน ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ นี่อันนี้ก็ล้นออกเลยเนี่ยพี่นกเนี่ย
ออกไปอยู่หน้าบ้านก่อนนะ
อันนี้ก็ล้นออกกันเนี่ย
ไม่ได้ดึงลิ้นออก
อืมต้องเอาไอ้นั่นออก
มันต้องลิ้นออก เขากรีดกันไว้มันต้องดึง
มัน รางมันรางมัน
อืม
รางมันล้นนะมันเต็มไง
ตรงนั้น
อืมโอ้ทุกคน
ต้องแบบนี้
โอ้
ถึงจะไหล
เดี๋ยวต้องมาเรียนรู้ใหม่
ฮะ ไม่เต็มแล้ววะ
เอา ผมระแวงอยู่ไงก็มันก็เลย ดูเหมือนกรีดยากเลยเท่ากรีดมันดูง่ายจังเลย นี่นี่ทุกคนดู อืมนี่เห็นไหม ออกมาแล้วโอ้น้ำไหลดีด้วยอ่ะ อืมนี่ไหลโจ๊กเลยเนี่ยโอ้จะเต็มแล้วเนี่ยคืนนี้เต็มแล้วนะแก้วนี้เนี่ย
อืมเต็ม
เต็มแล้วคืนนี้ อืมดูเขากรีดมันดูมันดูง่ายง่ายพอเรากรีดดูยากจังเลย เดี๋ยวต้องฝึกแล้วนะ
ใครจะเป็นตั้งแต่เกิดเดี๋ยวก่อนนะ
เอาเอาเอาดูดู
เนี่ย
ลอก
ขออยู่ในกล้องหน่อย
ลอกดูลอกดู
หน่อย
โอ้นี่นี่ทุกคนนี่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 
ขอดูในกล้องหน่อย
นี่นี่นี่อืมนี่
ขอดูในกล้องหน่อย
ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว
ขอดูใน
โอ้ลงโจ๊กเลยเนาะ โอ้น้ำดีด้วยนะเนี่ย โอ้ นี่นี่เก็บได้เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่มันนั่นแหละให้มันแข็งนะ
เต็มแก้วแล้วนะ
เออ ล้นแล้วก็พิงเอาแล้วก็กลิ้ง พลิกมันอีกข้างนะ
อืม
มันจะได้เป็นกลมเลย
เอากลับอีกด้านหนึ่ง
เออ กลมๆเนี่ย
เอาปิน
ขอดูกล้อง
ยาย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูด้านนี้
หน่อยขอดูกล้องหน่อย
เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนดูด้านนี้ พอละกรีดสองครั้งพอละ เดี๋ยวเสีย <laughs> เออง่ายดีอะ
มันต้องประคอง
น้ำดีด้วยนะน้ำไหลดีด้วยนะ
เนี่ย ประคองมือข้างนี้ต้องดึงมา
ครับ
เรามันจะได้ช่วยไง
อืมจะได้ฝึกอ่ะเดี๋ยวค่อยฝึกใหม่
มันจะได้
ครั้งแรกในชีวิตทุกคนสำหรับการกรีดยาง <laughs> มาลองดูครับทุกคนมาลองดู นี่นี่ดูเขาทำ เออดูเขาทำมันง่ายง่ายเราทำยากจัง เออเห็นไหม โอ้ต้องฝึกอีกพักนะ อ่าไหนเขาบอกว่ามันกินมันจะกินแกนมันตรงไหน ไหนนี่เหรอ
นี่
ไอเนื้อมันนี่นี่เหรอ
เออเนี่ย
อืม
ถ้าว่าเรานั่นเกินมันก็ เนี่ย
เออมันก็มันก็ไม่ง่ายนะมันยากอยู่เหมือนกันนะ
เนี่ย
เอออ่าโอเค อ่ะ
ถ้าเราไอ้นั้นเกินมันก็กินเนื้อกินเนื้อที่กินแล้วอ่ะ
อืมนั่นน่ะดี อ่าโอเค
ไหม
ปิดมาไหมเนี่ยตัวเล็กตามมาด้วย
อะไรอะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนด้วยกรีดยางครั้งแรกในชีวิตไปก่อนแล้วคนจะเกิดการคลิปหน้าครับโชคดีครับ